สวัสดีนะครับสำหรับผู้ที่สนใจสมัครงานตำแหน่งหัวหน้าเขตการขายหรือ Supervisor นะครับ ก็ขออนุญาต อธิบายสั้นๆนะครับให้พอเข้าใจนะถ้าไม่เข้าใจก็ สอบถามเพิ่มเติมทาง ช่องทางสื่อสารของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น ไลน์ หรือว่าจะเป็น Inbox ทางเพจหรือคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นะครับ ตำแหน่งหัวหน้าเขตการขายหรือ Supervisor นะครับก็คือ หัวหน้าเซลล์เทรนเนอร์ของเซลล์ ผู้ที่มีหน้าที่ฝึกสอนแล้วก็ผลักดันให้พนักงานขายของ บิทาเก้นนะครับให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ โดยคนที่จะมาเป็น supervisor เนี่ย คุณสมบัติหลักๆก็คือจบปวสขึ้นไปนะครับ ชายหรือหญิงก็ได้นะอายุตั้งแต่ ยี่สิบสามถึงสามสิบ ปีนะครับมีประสบการณ์การทำงานหรือไม่ไม่สำคัญนะครับเพราะว่าเราจะ มา train ให้คุณในเบื้องต้นนะครับเรามีโปรแกรมการฝึกให้นะ เ, เมื่อฝึกให้คุณพร้อมที่จะเป็นครูพร้อมที่จะเป็น เทรนเนอร์ให้เซลล์แล้วเนี่ยก็ ลุยกันเลยนะครับใช้เวลาฝึกประมาณ สามสัปดาห์นะครับ ในกระบวนการฝึกนะ รายได้ก็ตกประมาณ สองหมื่น ปลายๆนะครับก็จะมี ในส่วนของเงินเดือนนะครับแล้วก็ เบี้ยเลี้ยงรายวันมีค่าโทรศัพท์นะครับ ตำแหน่งนี้ก็ ค่อนข้างเติบโตง่ายนะเป็นโตได้ในสองเส้นทางนะครับถ้าคุณทำงานได้ดีเนี่ย ทำงานได้เห็นประสิทธิภาพเนี่ยการปรับตำแหน่งเร็วมากนะครับในองค์กรนี้นะ supervisor หลายคนเป็นผู้จัดการเป็น senior sup เงินเดือน ห้าหมื่น หกหมื่น ถึงแสนกว่ากันมาแล้วหลายคนนะครับนะก็ใครที่มุ่งมั่นที่จะ ทำงานตรงนี้ ให้ได้ตำแหน่ง ดีขึ้น พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นก็มีโอกาสในระยะเวลาสั้นเลยนะ สองสามปีเนี่ยเห็นหน้าเห็นหลังเลยนะครับถ้าคุณ มีใจรักแล้วก็ตั้งใจพัฒนาตัวเองนะครับหรืออีกทางหนึ่งก็คือการผันตัวเองมาเป็น ตัวแทนจำหน่ายเป็นเถ้าแก่บิทาเก้นเป็นเจ้าของกิจการศูนย์จำหน่ายบิทาเก้นซึ่ง supervisor ของเราหลายคนมากๆนะที่หลังจากที่ ทำงานเป็นเทรนเนอร์เป็นครูฝึก ให้บิทาเก้นแล้วเนี่ยพอเห็นหน้างานเห็น รูปแบบของงานของงานเนี่ยชัดเจนมากขึ้นสุดท้ายก็ผันตัวเองมาเป็น เอเย่นหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการนะครับบริษัทสนับสนุนให้คุณ เป็นเจ้าของกิจการ ได้อย่างง่ายๆนะครับหลังจากทำงานได้สักปีสองปีขึ้นไปเนี่ยมาคุยกันได้นะคุณอยากทำงานในจุดไหนพื้นที่ไหนเป็นเศรษฐีเงินแสนเงินล้านได้สบายๆนะครับนะ ก็ใครสนใจในตำแหน่งนี้ก็ สามารถ add ไลน์นะครับเข้ามาคุยกันหรือโทรเข้ามาในเบอร์ที่ให้ไว้นะ แล้วก็ จะ inbox เข้ามาในเพจก็ได้ หรือจะคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นะครับ ถ้าเอาเร็วก็โทรมาเลยนะ โทรมา present ตัวเองนะ แต่ขออนุญาตให้ศึกษาข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะว่าเราต้องการคุณสมบัติแบบไหนนะครับ ถ้าคุณมีคุณสมบัติตามนั้นก็สามารถ เสนอตัวเข้ามาเลยนะ เรากำลังต้องการด่วนเลยนะครับ งานเป็นงานที่เดินทางนะ คุณอาจจะเดินทางไปหลาย ๆ ที่นะครับ คนที่ชอบเดินทางคุณจะสนุกนะ อ่าก็เป็นงานท้าทายนะครับสำหรับคนที่รัก การเดินทาง ไม่ได้เดินทางแบบ วุ่นวายนะก็เดินทางในกรอบของพื้นที่ที่คุณรับผิดชอบนะครับเพียงแต่ว่างานคุณจะ move ไปเรื่อยอะไรเงี้ย move ไปตรงนี้ทีตรงนี้ทีไปสอนเขาอะนะไปสอนเขาไป train คนอะไรเงี้ยนะครับนะก็ใครที่รัก ในการสอนคน รักในการเป็นหัวหน้างานนะครับ รักในการบริหารนะก็เหมาะสมนะครับนะสนใจก็เสนอตัวเข้ามานะครับ ขอบคุณครับ